ไม่เชื่ออย่าลบหลู่วาจาศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ลูกหลานพญานาคหลานเทวดา สิมาหาข่อยเป็นหมื่นเป็นแสนถ้าเบิงเอาโลด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางเราด้วยนะคะ กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านสำหรับวันนี้ เราขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เกี่ยวกับความเป็นมาก่อนที่จะมาเป็นธรรมอุทยานและการเป็นสุดยอดพระเกจิที่มีผู้คนเลื่อมใสกันทั้งประเทศอยู่ในขณะนี้เรียกได้ว่าพระอาจารย์สายวิทยาคม ที่ดังที่สุดก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นเอง เหรียญวัตถุมงคล หรือการได้ฟังโอวาทธรรม คือสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มากด้วยบุญบารมีของภาคอีสานการเดินทางไปกราบสักการะ และฟังธรรมจากท่านลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่สะดวกก็อยากให้มาสักครั้งเพราะถือว่านี่คือการกราบพระที่แท้จริง ไม่เพียงแค่ลูกศิษย์ลูกหาเพียงเท่านั้นพระอาจารย์สุริยันแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามท่านยังให้ความเคารพเลื่อมใสต่อองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หรือที่ชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงปู่ศิลาปัจจุบันหลวงปู่มหาศิลาท่านจำวัดอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ติดถนนสี่เลนเส้นจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหารถ้าจะให้พูดถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ญาณอย่างรู้ทั้งที่เกิดขึ้นกับตัวและรับฟังจากผู้อื่นนั้น ก็มีมากมายหลายเรื่องเกินจะนับ แต่ว่าที่หลวงปู่มหาศิลาจะมาถึงจุดนี้หลวงปู่ท่านก็เคยโดนชาวบ้านขับไล่และปรามาสต่างๆนานาว่าท่านไม่ดีและร้ายแรงจนถึงขั้นที่กล่าวหาว่าท่านเป็นปอบ ความที่ท่านเป็นผู้ที่คงความสมถะดูรักษาศีลได้แม้กระทั่งขุดหลุมเพื่อจำพรรษาท่านก็เคยปฏิบัติมาแล้ว แต่บารมีก็ส่งให้ท่านเป็นตัวแทนของเทวดาเพื่อโปรดสัตว์และช่วยเหลือมนุษย์เฉกเช่นปัจจุบันสำหรับวันนี้จะมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ญาณอย่างรู้ ของหลวงปู่มหาศิลาเกี่ยวกับวาจาศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะมีธรรมอุทยานและวัดพระธาตุหมื่นหินมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ ครั้งหนึ่งหลวงปู่มหาศิลาได้ลั่นวาจากับลูกศิษย์พลางพูดไปหัวเราะไปว่า หมู่เจ้าคอยเบิ่งเด้อ ปีหน้าปีฮือ ลูกพญานาค หลานเทวดาสิมาหาข้อยเป็นหมื่นเป็นแสน เมื่อได้ยินแบบนั้นลูกศิษย์ก็ได้ถามต่อว่า หมู่เจ้าพากันมาหยังหลายขนาดนั้น เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังน้อครับหลวงปู่ หลวงปู่จึงได้ตอบว่า เทวดาใหญ่ เทวดาสูงสุด เพิ่นมานิมนต์ให้ข้อยลงมาโปรดคน เพิ่นบอกข้อยว่าเพิ่นสิซอยให้ข้อยเป็นที่ฮู้จัก ให้คนมาซอยสร้าง ซอยต่อศาสนาให้มั่นคงสืบต่อไป นั่นคือวาจาที่หลวงปู่ได้ลั่นกับลูกศิษย์เอาไว้ ก่อนที่จะมีธรรมอุทยาน และวัดพระธาตุหมื่นหิน สิ่งที่หลวงปู่มหาศิลาได้ลั่นวาจาเอาไว้ คงไม่เกินความจริง เพราะการได้เห็นและสัมผัสด้วยสองตา และใช้ใจสัมผัสถึงบารมี ก็พอจะทราบ การที่ลูกศิษย์ลูกหาจากทุกสารทิศ นับหมื่นนับแสนมาหาท่าน มันตรงตามวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านออกรับแขกต้อนรับลูกศิษย์ ให้โอวาทธรรม คำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนา ด้วยตัวท่านเอง มีเพียงแค่วันจันทร์เท่านั้นที่ท่านจะหยุดพัก เพื่อรักษาธาตุขันธ์ของท่าน การที่ลูกศิษย์ลูกหามาจากทั่วสารทิศนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเหน็ดเหนื่อยสำหรับหลวงปู่มหาศิลาในวัย 78 ปี จึงมีลูกศิษย์ได้ถามท่านว่า หลวงปู่บ่เมื่อยบ่ครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นหลวงปู่จึงได้ตอบลูกศิษย์ว่า ข้อยมีเทวดาคอยมาดูแล มากันหลายจากทั้งสี่ทิศ แต่มาดูที่สุดคือทิศอุดร เพิ่นจะส่งเทวดามาดูแลรักษาโตข้อยทุกมื้อ จากที่ได้ยินข้อมูลนี้เท่ากับว่าหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท คือตัวแทนของเทวดาที่คอยโปรดสัตว์โปรดมนุษย์ทุกคำสอน ทุกโอวาทล้วนแต่สะเทือนเข้าถึงหัวใจของผู้ที่ได้รับฟัง ยังไม่นับรวมโครงการหลายต่อหลายโครงการ ที่หลวงปู่มหาศิลาได้เมตตาสร้างไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธุชนรุ่นหลัง ทางด้านศาสนา ด้านการศึกษา ด้านการแพทย์ ยอดบริจาคนับรวมได้เกินกว่า 100 ล้าน ลูกศิษย์ลูกหาที่นำปัจจัยมาถวาย ท่านก็จะนำบริจาคเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ โดยที่หลวงปู่มหาศิลาไม่ได้เก็บสะสมเอาไว้ใช้ส่วนตัว ท่านยังคงความสมถะอย่างเสมอต้นเสมอปลาย และไม่กี่วันที่ผ่านมา เพิ่งจะมีการฉลองกุฏิไม้สักหลังใหม่ ที่นี่คือกุฏิหลังแรกของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ที่ลูกศิษย์ลูกหาตั้งใจถวายในวัย 78 ปี และรวมของเพศสมณะมากกว่า 62 พรรษา ลองมาฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาค ที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เคยทักดาราชายท่านหนึ่งเอาไว้ว่า มีความเกี่ยวพันกับพญานาค หลวงปู่มหาศิลาท่านได้ทักว่า ในอดีตชาติดาราชายท่านนี้ เคยเป็นพญานาคขอม เป็นลูกของพระนางสุคันธา ซึ่งเป็นพี่น้องกับพระนางโสมา อยู่ในเครือของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ตามตำนานของกัมพูชาสืบต่อกันมา เรื่องพระเจ้าทองกับนางนาค ในเรื่องเล่าว่า นางนาคคือลูกของนคราชอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ส่วนพระทองคือเจ้าชายรูปงามผู้เลอโฉม วันหนึ่งนางนาคแปลงกายเป็นมนุษย์ขึ้นมาเล่นน้ำ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่พระทองเดินทางผ่านมาพอดี เมื่อพระทองเห็นจึงเกิดความรัก และได้อภิเษกสมรสกันในเวลาต่อมา และพญานาคราชซึ่งเป็นบิดาของนางนาค จึงได้สร้างเมืองใหม่ขึ้นและให้ชื่อว่ากัมพูชา ดังนั้นพระทองตามตำนานแล้วคือกษัตริย์องค์แรกของเมืองกัมพูชานั่นเอง นี่คือเรื่องราวแห่งความรักระหว่างพญานาคกับมนุษย์ สายใยที่เชื่อมต่อกันจากสมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน เมื่อพูดถึงพญานาคว่ากันว่า ใครที่มีอดีตชาติเป็นพญานาค หรือเคยเกี่ยวพันกับพญานาคจะสามารถ สื่อสารกันได้ ซึ่งมันก็ไปพ้องกับสิ่งที่หลวงปู่มหาศิลาได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ลูกหลานเทวดา ลูกหลานพญานาคจะมาช่วยกันสืบต่อพระพุทธศาสนา ซึ่งที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก็มีองค์พญานาคสององค์ ไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบขอพรอีกด้วย เมื่อกล่าวมาถึงจุดนี้ท่านผู้ฟังก็คงพอทราบถึงบุญบารมี การหยั่งรู้อดีตอนาคตของหลวงปู่มหาศิลา ทางเราอยากให้ทุกท่านมีโอกาสไปกราบท่านสักครั้งในชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคล สุดท้ายนี้ เราขอให้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี มีอยู่มีกินทุกท่านเทอญ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ